สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง พี่ๆน้องๆทุกคน อันนี้ก็เอาเหรียญนี้มาให้ดูครับ เหรียญ2 บาท สีทอง เป็นอย่างนี้ครับ2 บาทสีทอง รัชกาลที่ 9 ภูมิพลอดุลยเดช ด้านก้อยเป็นนี้ครับ ประเทศไทย 2 บาท ปีพ.ศ. 2555 ครับ ปีดีครับ ปีนี้ ปีดี ปีพ.ศ. เนี่ย2555แต่เป็นสีทองครับ แต่สีเงินนี้ไม่มีครับ ปี55มีใครเจอบ้างเนาะ นี่ สีเงินนี้จะ2549สีทองนี้55 2 บาทสีทอง 2555ดูกันเพลินๆครับ ไม่ต้องซีเรียสหรอกครับเนาะ ทำอะไรได้ก็ทำไปครับ ยุคนี้ ทำให้ตัวเองสบายสบาย เดี๋ยวจะเครียดมากไป 2 บาทสีทองปี 2555 ครับ